สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับ พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่บ้านท่าสาวคอยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูไปชมพื้นที่น้ำท่วมบ้านท่าสาวคอยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับถนนที่บ้านท่าสาวคอยของเรานี้ทั่วพื้นที่ก็เป็นถนนคอนกรีตกันหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่มีถนนสายที่รอบทางทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตก ที่ถูกน้ำท่วมนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับ คุณผู้ชมเห็นเรือสีส้มไหมครับ นั่นแหละครับคือเขตระดับน้ำท่วมขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงถนนสามแยกตรงนี้นะครับแยกไปทางซ้ายนี้ก็จะ เป็นทิศเหนือนะครับไปทางซ้ายนั้นน้ำจะไม่ท่วมนะครับแต่ทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ น้ำก็ท่วมอยู่อย่างนี้นะครับ ครับนี่คือถนนสายทิศตะวันออกของหมู่บ้านท่าสาวคอยนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำท่วมอยู่อย่างนี้นะครับท่วมมาตั้งแต่วันที่17กันยายนนะครับมาวันนี้ก็เป็นวันที่10ตุลาคมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน้ำก็ยังคงท่วมอยู่อย่างนี้นะครับ ครับผมก็จะเดินลุยน้ำไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาดูกันนะครับว่าถนนสายนี้นะครับถูกน้ำท่วมมาหลายวันแล้วนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่17กันยายนวันนี้ก็วันที่10ตุลาคมนะครับ ก็รวมเป็น24วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับน้ำท่วมที่บ้านท่าสาวคอยนี้ผมก็มาถ่ายคลิปลงทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับผมจะลงที่ช่องเรียวแล้วก็ช่อง YouTube นะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับทางช่อง Grod Chanel นะครับ ครับสำหรับถนนสายนี้นะครับ รถยนต์สัญจรมาไม่ได้แน่นอนนะครับจะมาได้ก็แต่เรือเท่านั้นนะครับ น้ำท่วมมา20กว่าวันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำก็ทรงตัวนะครับชาวบ้านของเราก็อยู่กันเป็นปกตินะครับ น้ำไม่ท่วมสูงเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับแค่ครึ่งแข้งผมเท่านั้นนะครับ ครับนี่คือระดับน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ยังอยู่ที่ระดับ3นะครับ34นะครับ ลดลง1เซนนะครับวันนี้34เซนติเมตรนะครับเมื่อวานนี้35เซนติเมตรครับ วันนี้ลดลง1เซนนะครับ ครับน้ำ ก็ยังสูงอยู่นะครับ34เซนติเมตรนะครับสำหรับวันนี้ ครับนี่ก็เป็นถนนเข้าไปในหมู่บ้านนะครับตอนนี้น้ำก็ยังท่วมเข้าไปอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ครับมาถึงตรงนี้นะครับน้ำก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับพอมาถึงตรงนี้นะครับน้ำก็ท่วมสูงขึ้นมาเกือบจะถึงหัวเข่าผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ครับผมก็ได้เดินลุยน้ำอยู่หลายวันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ก็เกิดตุ่มอาการคันขึ้นที่หัวเข่าผมนะครับก็คันมากทีเดียวนะครับแต่ผมก็ใส่ยาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาลงน้ำลุยต่อนะครับคุณผู้ชมครับ มีเรือด้วยนะครับครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เสี่ยงน้ำท่วมที่สุดนะครับตอนน้ำท่วมครั้งแรกนะครับน้ำท่วมสูงถึง75เซนติเมตรนะครับน้ำก็ทะลักเข้าไปเกือบจะถึงภายในบ้านเลยนะครับ มาถึงตรงนี้น้ำได้ท่วมสูงขึ้นมาถึงหัวเข่าผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำลึกนะครับ ครับถ้าเดินไปข้างหน้านะครับก็จะเป็นถนนรอบหมู่บ้านทางทิศใต้นะครับน้ำก็ยังคงท่วมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับก็มาดูถนนสายบ้านท่าสาวคอยไปบ้านโนนกุงนะครับตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมมาตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นถนนที่ก่อสร้างไม่เสร็จนะครับเพราะว่าถูกน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับคุณผู้ชมครับจะผ่านท้องไร่ท้องนานะครับแล้วก็ไปถึงบ้านโนนกุงนะครับมีความยาวประมาณ4 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับแต่ระยะที่น้ำท่วมนี้ก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณไร่นาที่ถูกน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับ ครับน้ำท่วมแบบนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นทะเลไปแล้วนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสวนป่านะครับที่เขาปลูกไว้ในที่นานะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่กว้างใหญ่นี้นะครับก็จะมีน้ำขังตั้งแต่ต้นปีตลอดมานะครับ เปรียบเสมือนอ่างเก็บน้ำเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ได้มาเห็นถนนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ สำหรับโครงเหล็กที่เห็นนี้ก็จะเป็นเสานะครับเขาจะก่อเป็นกำแพงขึ้นมานะครับเพื่อกันไม่ให้ดินพังนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนดินที่เห็นนี้เขาก็ขุดขึ้นมาเป็นร่องทางที่เห็นโครงเหล็กนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นทางด้านโครงเหล็กนี้น้ำลึกนะครับคุณผู้ชมครับโครงเหล็กนี้จะมีความสูง2.50 เมตรนะครับ ก็จะเหลือนิดเดียวนะครับตอนนี้ ถ้าผมตกลงไปนี่ไม่เห็นหัวผมเลยนะครับคุณผู้ชมครับท่วมหมดเลยล่ะ คุณผู้ชมครับสำหรับสาเหตุที่เกิดน้ำท่วมนี้ก็เกิดจากฝนตกนะครับแล้วก็ลำน้ำก่ำมีปริมาณน้ำมากนะครับก็ไหลทะลักเข้ามาท่วมบ้านท่าสาวคอยดังที่เห็นนี้นะครับ คุณผู้ชมครับระยะทางตั้งแต่ต้นทางผมเดินมาจนถึงปลายทางนี้มีความยาว400 เมตรนะครับคุณผู้ชม นี่ผมยังไม่ถึงจุดปลายทางเลยนะครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นพื้นที่ทำนามากมายนะครับที่ถูกน้ำท่วม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ช่อง Grod Chanel นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับผมขอฝากคุณผู้ชมและขอกำลังใจจากคุณผู้ชมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมมีผู้ติดตามยังไม่ถึง1,000 คนเลยนะครับ ระยะทางก็ยังยาวอยู่นะครับคุณผู้ชมครับผมคงจะไม่ไปให้สุดปลายทางนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งมีน้ำอยู่อย่างนี้ก็คงจะดีนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ถ่ายทำมาหลายนาทีแล้วนะครับผมก็คงจะจบตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Grod Chanel นะครับสวัสดีครับ